การที่จะอนุรักษ์ป่าธรรมชาติเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็รักษาจริงๆไม่เช่นนั้นแล้วป่าธรรมชาติที่หมดไปแล้วไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้
เสียงปืนปังวันนี้
19 ปีกับการจากไปของผู้ชายคนนี้
มาจนวันนี้
อุดมการณ์ที่แลกด้วยชีวิตเพื่อผืนป่าของเมืองไทย
เขายืนอยู่ตรงนั้น เขายังไม่เป็นไหน เขายังอยู่กลางใจของเรา ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ร้องเพลงยังพอไหว
19 ปีสืบนาคะเสถียร
ขอทำความเข้าใจ
บทเรียนการรักษาป่า
เรื่องราว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เวทีสาธารณะมาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ เราอยู่กัน บนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโจทย์การบ้านจากผู้ที่ ล่วงลับ แล้วก็เลือกที่จะลาจากไป เพื่อที่จะแลกกับสิ่งที่ท่าน คาดหวังว่าจะให้ได้ถูกสืบสานต่อไปนะคะ นั่นคืออุดมการณ์ของการอนุรักษ์ผืนป่าค่ะ
เรื่องราวของ
19 ปีหลังการจากไปของสืบนาคะเสถียรผู้พิทักษ์ผืนป่าห้วยขาแข้งกระแสการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทำให้ห้วยขาแข้งคงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ขณะเดียวกันนอกเส้นรอบรั้วของพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งรัศมี 5 กิโลเมตรหรือแนวป่ากันชนกลับกำลังถูกรุกคืบโดยกลุ่มทุน พื้นที่ทำกินของกะเหรี่ยง 6 ครอบครัวในหมู่บ้านอีซ่าตำบลทองหลางอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีที่อยู่ติดกับแนวรั้วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งถูกนายทุนอ้างกรรมสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของโดยมีการซื้อขายแต่พวกเขายืนยันว่าอาศัยมานานกว่า 200 ปีและหลังการประกาศเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้รับเอกสารสิทธิพทบ 5 อนุญาตให้ทำกินได้
เช่นของอีซ่าเนี่ย มีชาวบ้านอยู่โดยเฉพาะพี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ย เขาอยู่มานานก็ถูกนายทุนเข้ามาข่มขู่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแล บอกว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวน ก็ต้องพิสูจน์สิทธิ์ ซึ่งอันนี้เป็นช่องทาง ถ้าเกิดมีการพิสูจน์สิทธิ์หมายถึงว่า สู้กันยืดเยื้อเนี่ย ชาวบ้านถอยแน่นอน นั่นคือปัญหาคือชาวบ้านไม่มีทุนไม่มีตังค์ ก็ต้องย้ายหนีเพราะกลัว สุดท้ายแล้วการพิสูจน์สิทธิ์ก็เหมือนหลายๆพื้นที่อะกลุ่มทุนก็ชนะ
การถูกรุกคืบโดยนายทุนทำให้เกิดความกังวลว่าชาวบ้านซึ่งไม่มีความรู้และอำนาจในการต่อสู้อาจจะกลายเป็นกลุ่มที่ยอมแพ้และเมื่อสูญเสียที่ดินก็ต้องมีการบุกรุกที่ดินใหม่นั่นหมายถึงพื้นที่ป่าและสัตว์ป่าก็จะต้องลดจำนวนลงแต่โชคดีที่วันนี้พวกเขาสามารถพิสูจน์สิทธิ์และได้ที่ดินกลับมาทำกินอีกครั้ง เหตุผลที่ทำให้พื้นที่บริเวณรอยต่อหรือป่ากันชนถูกนายทุนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ได้โดยง่ายนั้นเป็นเพราะพื้นที่ดังกล่าวมีความทับซ้อนของสองหน่วยงานในการดูแลแต่ยังขาดการบูรณาการอย่างจริงจังทั้งในส่วนของหน่วยงานรัฐองค์กรเอกชนและชุมชนขณะที่ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งอ้างอิงจากกรมป่าไม้พบว่าในปี 2533 ถึง 2551 พื้นที่ป่าในจังหวัดอุทัยธานีหายไปกว่าปีละ 5,000 ไร่จากพื้นที่ป่า 1.7 ล้านไร่ซึ่งหากการทำงานของเจ้าหน้าที่ยังเป็นเพียงการชะลอแต่ไม่ได้หยุดยั้งการทำลายป่าไม้อย่างแท้จริงอนาคตของป่ามรดกโลกผืนนี้จะเป็นอย่างไร
เขายืนอยู่ตรงนั้น เขายังไม่ไปไหน
ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายนเมื่อ 19 ปีที่แล้วนะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าวันนี้จะสามารถที่จะมีการพบปะพูดคุยกันของผู้คนมากหน้าหลายตาเกี่ยวข้องกันทุกภาคส่วนได้มากมายขนาดนี้หรือเปล่าดิฉันขออนุญาตเริ่มที่ทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งคนปัจจุบันนะคะ
ถ้าพูดถึงป่าในห้วยแข้งจริงๆแล้วเนี่ยก็คงยังมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าบริเวณป่าที่อยู่รอบๆกับพื้นที่ของห้วยแข้งนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลงไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของสัตว์ป่าหรืออะไรต่างๆนะครับหลังจากที่พี่สืบได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในช่วงแรกอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ย จากการดูสภาพซึ่งมันได้จากงานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าความสมบูรณ์ในเรื่องของสัตว์ป่าในพื้นที่ด้านไหนก็มี เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะช่วงที่คุณสืบทำงานอยู่ที่นี่ดร.ธีรพัฒน์ก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยสัตว์ป่าเขานางรำเรียกว่าทำงานใกล้ชิดเลย
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะถ้ามองในแง่ของระบบนิเวศแล้วก็ธรรมชาติในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้ยินมาว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
เสือโคร่งก็พบมากขึ้น
ครับผม
ถามแบบตรงๆเลยเป็นผลมาจากสิ่งที่คุณสืบแลกไปด้วยชีวิตหรือเปล่า
ห้วยขาแข้งเป็นโมเดลอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ กระตุ้นเตือนให้พวกเราพวกเจ้าหน้าที่เนี่ย นำเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ไปใช้นะครับแล้วก็เป็นโมเดลที่คาดว่าจะทำให้ป่าอื่นๆเนี่ยยังเหลืออยู่ด้วยนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะที่ใกล้ชิดกับคุณสืบมากๆเลยคือผอ.ชัชวาลเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานในช่วงเวลานั้นเนี่ยอะไรคือปัญหาสำคัญคืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้คุณสืบต้องตัดสินใจแลกด้วยชีวิตตัวเองแล้วคำถามต่อไปก็คือว่าอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ย19 ปีผ่านไปแล้วมันจัดการไปหมดแล้วหรือยังคะ
พี่สืบเนี่ยค่อนข้างจะนำหน้าในเชิงวิชาการ พี่สืบจะพูดเรื่องของวิชาการซึ่งตอนนั้นเราเองบางคนยัง ไม่เคยได้ยินนะครับผมได้ยินคำว่าความหลากหลายทางชีวภาพครั้งแรกนะครับก่อนปี 2533 จากผู้ชายที่ชื่อสืบ นาคะเสถียรคนนี้แหละครับ หลายครั้งที่พี่สืบบ่นว่าปัญหาที่ห้วยขาแข้งเนี่ยมีมาก ในขณะเดียวกันต้องยอมรับนะครับว่าตอนนั้นก่อนปี 2533 เนี่ยคนรู้จักป่าห้วยขาแข้งน้อยจริงๆแม้แต่ตัวกับผมเองเนี่ยยังน้อยเลยนะครับที่จะรู้จักป่าห้วยขาแข้ง พี่สืบมาตายตอนวันที่ 1 กันยายน 2533 หลังจากนั้นอีก 15 วันผมได้รับแจ้งจากรุ่นพี่ที่เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองลานว่ากรมป่าไม้ตอนนั้นเลือกผมมาเป็นหัวหน้าต่อจากพี่สืบ นาคะเสถียร ต้องกราบเรียนตรงๆว่าตกใจนะครับตกใจเพราะว่า อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังนะพี่สืบเนี่ยเป็นทั้งพี่ทั้งครู ความยิ่งใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยคนหนึ่งที่มาทำงานทางด้านการบริหารจัดการ บวกกับความยิ่งใหญ่ของป่าห้วยขาแข้งจากปากคำของพี่สืบ ผมจินตนาการตอนนั้นไม่ออกนะครับว่าป่าขนาด 1,700,000 ไร่นะเป็นอย่างไร ตอนที่เข้ามาที่ห้วยขาแข้งตอนแรกหลังจากที่ทราบว่าพี่สืบตายและตัวเองจะต้องมาเป็นหัวหน้าต่อจากพี่สืบนะ ภาพตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องพยายามค้นคว้าว่าอะไรทำให้ผู้ชายคนนี้ตาย และอะไรที่เขาหวังไว้ที่จะดำเนินการต่อมีเอกสาร 2-3 เล่มที่เป็นงานเขียนของพี่สืบที่เป็นแนวทางให้ผมทำงานในการเป็นหัวหน้าห้วยขาแข้งต่อมาอีก6 ปีแต่อย่างไรก็ตามในเอกสารนี้เป็นเอกสารงาน1 ใน 2 ชิ้นที่เราพอจะสะกดรอยตามได้ว่าพี่สืบหวังอะไรนะครับ คำพูดบางคำที่พี่สืบพูดบอกว่าลำพังมาตรการทางด้านกฎหมายอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอในการดูแลป่าแห่งนี้เรื่องจึงเป็นการที่เป็นแรงจูงใจที่พี่สืบพยายามผลักดันให้เอกสารฉบับนี้ถึงมือคณะกรรมการมรดกโลกเพื่อขออีกแรงหนึ่งในนานาชาติเพื่อดูแลป่าที่มีค่าอันนี้ไว้ให้ได้นะครับ
ค่ะ